ไปไปพี่น้องมาดูกันเจ้าคุณปู่แกย้ายบ่อยแล้วเด้อทำไมย้ายบ่อยแท้ครับคุณปู่นี่ใช่เลย เดี๋ยวเตรียมสตาร์ทก่อน สตาร์ทไม่ติดเบิ่งจี้ดาก่อนนี่ เฮ้ย ไปหาบัตรจี้ใส่ ติดบ่นอบัตรนี่ โอ้หาสายไฟก็บ่เห็นบัตรนี่ ไม่มาจี้แล้วแม่ คุณปู่สตาร์ทไม่ติดเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาก่อน จอดบ่ถือท่ามันก็หาบ่เห็นแล้วนี่ซื้อใบแท็กพอดีที่บ้านนี่ คันมันร้อนๆมันมักเป็นเด้
ฮะ
คันมันร้อนมันเป็นบ่คือจังได๋คือได้จี้เอา
ว่าว่าแต่ฮ้อนแต่เย็นกับบ่ติด
ต้องจี้ตลอดติ
แล้วแต่อารมณ์มัน
เดี๋ยวแต่ <laughs> แล้วแต่อารมณ์มันติ
โอ้มื้อนี้ว่าในมือดำมาเลยอ่ะ
โอ้บ่ได้แท้มื้อนี้บ่ได้บายบ่ได้ดำแม่นบ่
เออมื้อนี้มาเขาติด เครื่องไว้ถ่ายแล้ว
ปกติมันต้องมือดำก่อนแม่นบ่
แม่น
มันต้อง
เสื้อกระดำแล้วปัด
เพราะว่าแต่ดำแต่มือดำฮอดเสื้อพุ่นแหล้ว เออปุ่มสตาร์ทของคุณปู่อยู่ใต้ท้องพุ่นเด้อ
โอ้สิได้ต่อสายมา ได้ที่อยู่นั่น
เอาตืดตึม เบิ่งท่าสตาร์ทแล้วเด้อ
โอ้ยอยู่ท่าอึดอยาก
<laughs> เข้าทางพุ่นบ่ได้ติ
บ่
อ่ะ
สายแขนก็บ่ฮอดบัดคน แขนยาว
<laughs> แขนก็บ่ฮอดติ เอาไอ้บอกจะอวยบ่ถือท่าเนาะ อ๋อบนเบิ่งท่าสตาร์ทคุณปู่ดูพุ่น จืดตึม อ๋อมันนั่นอยู่ ไหนเด้อ แขนบ่ถึงบ่ดิ อ๋อ อืม ไปเขาท่าไม่ได้บัดนี้ คลิปนี้คือสิบ่เฮ็ดหยังคือสิเล่นเบิ่งสตาร์ทคุณปู่นี่แหละ สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์เด้อ เดี๋ยวอันแรกเอ้า เกือบแล้วได้ล่ะ บ่ถือติ คือตึม ที่จริงสวิตช์กุญแจก็มีเด้มันสตาร์ทบ่ติดเด้อทีมงานเปิดมา เรียบร้อย ไป หนีเข้าบ้าน สี่เที่ยวสุดท้ายเด้อรอบเย็น เนี่ยแกว่าทำทางขึ้นได้ว่าลอกหน้า แกบางคนก็สิลอกอยู่คือกันพุ่น เอาซ้ำกันนี่ล่ะ เสมอกันนี่แหละ
ว่า
มันต้องมือดำแล้วว่ะ ขับรถคันนี้คันรถคันนี้ห้ามสะอาดเด้เป็นผู้สะอาดมันบ่ได้พุ่นน่ะ อาจจะเราห้ามมือสะอาดบ่ได้พุ่น อาจารย์เตี้ยขึ้น control จัดไปอาจารย์เตี้ย เดี๋ยวหาที่มีก้อนห้อง อืม ว้า ยกมือขึ้นกับควนตุยรถเนาะ ปูสายควันเนาะ โอ้ อากาศหนักเลยแต่คุณปูนี่โอ้ กินน้ำมันเครื่อง วันละสามลิตรเด้อพี่น้องคุณเจ้าคุณปู่นี่ไม่ธรรมดาเด้อละว่าถามอาจารย์เตี้ยแล้ว สองมือต้องหกลิตรละว่า โอ้คือกินหลายแท้เนาะ เบิ่งควนกระโดด เอาหน่อยก็เบิ่งควนกระโดดพุ่น สี่เที่ยวสุดท้ายรอบค่ำเด้อ อืมโอ้ ไปจ้วงเข้าไปคุณปู่สู่เขา สู้สู้คุณปู่สู้สู้ สู้สู้คุณปู่สู้สู้ ว้าย บ่สู้ไปดิสู้ให้เราเนาะ พอบักมากเอกก็ยังไม่ฟื้นเด้มากเอกยังจอดค่าบ่อยังเฝ้าบ่ออยู่ยังไม่หนีไปไหน ไปกี่ตักเจ้าคุณปู่ห้าบ่ ดินสวยๆเด้ดินงามอยู่เด้เออ ไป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 แค่ว่า คันไหนมา ไอ้รถหล่อสองคันนะมาไหมคู่แฝดน้อง มันมีคู่แฝดด้วยเจ้าคู่แฝด ไปใส่ดูพี่ ไปคือจะขึ้นไปป้องนี่นะ เห็นป้องหุ่นออกก็ได้ถ้า อ๋อ เอาถอยมา เร็วๆหน่อยลูกพี่มันร้อนแดด แกบอกว่าน้ำมันห้าร้อยได้สี่เที่ยวเด้อโอ้ แสดงว่าไกล ไปกลับนี่ยี่สิบโลเลยครับบ้านนั่น น้ำมันห้าร้อยได้คนละสี่เที่ยวแกว่า ขาดทุนหนึ่ง มันถือเที่ยวละร้อยยังใครได้นี่ถือ เออเที่ยวละเที่ยวละร้อยก็บาทเดียว เที่ยวละร้อยยี่สิบบาทเดียวค่าน้ำมัน คุณปู่นี่แกหมดวันละสามพันกว่าเด้อ ค่าค่าตัวแก สามพันกว่านี่บ่รู้ว่า โอ้เบิ่งดูบ่บ่สามพันได้พี่น้องเอ้ย ควันออกเป็นเงาเป็นเงาอยู่ ส่วนน่ะ ทางที่ต้นไม้จนต้นไม้ดำหมดเนาะ ใบไม้จนดำหมดเนาะ แกเข้าไปยืนใกล้ๆมองที่ใดที่แกไปแล้วนะห้ามย่างน้ำก้นแกเด้เพราะว่า แกสิเอาน้ำมันเครื่องหาดไปวัดน้ำใบใบไม้ใบไหล ไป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  อันนี้สองสิบเด้อจะเมกา มามาลูกพี่มา ถ้าแปลงหน้ามาก็จะเป็นไอ้หน้าตัวหล่อนะไอ้หน้าหล่อเด้อ ถ้าตัวว่าได้ทายคุณปู่ แกหลอกน่าจะก็เห็ดก็เลยสิปล่อยหนทางไว้เครื่องหนึ่งต้องเฮ็ดแนวใดบ่ บ่เข้าใจนำเขาเจ้าอยู่ เอาทางลงไว้กลางกลางทุ่งนาเลยจะไว้ขอบข้างเขาจะไว้เอาไว้กลางๆเขาจะว่า อันนี้ก็สองสิบเหมือนกันนะ อูวันดี อูวันดีวันดีการช่าง เร็วๆหุ่นก้อนไอ้ก้อนขี้ฟ้ากำลังขมุกขมัวมาแล้วเด้อ ได้เวลาก็มาแล้วเด้อฝน อันนี้มาป้าไปใกล้นี่แหละไปไกลได้เถอะ หน้าดินหน้าดินสวยนะครับมีแต่ดินทรายมีแต่มีแต่ปลูกของงามอยู่ อันนี้งานแปลงได้เด้ออันนี้เป็นงานนอก ร้านแตงโมเอาสี่เที่ยวแกว่า เอาไปเห็นหยังโบราณแตงโมไปปลูกแตงโมได้บ่ดินงามๆเนาะ คักในแต่ขวดแล้วนี่แหละปานเปิดคอนเสิร์ต ไป ไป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  ปลาเตียมาบ่รู้เจ๊แกสิสู้ฮอดมื้อใดแกว่า ฮอดมื้อใดก็ฮอดมือมันไอ้พุ่นละมือมันห่างพุ่นละจนห่างข้ามือพุ่นละเขาจังสิจอด นะ เอาไปซะว่า ทำเครื่องที่นี่เปลี่ยนเบิดคู่แนวเด้อว่าง่ายๆซะบ่เปลี่ยนแต่คนขับแต่เปลี่ยนเบิดคู่แนวละเครื่องเนาะ เปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นคนขับ ซ่อมแต่ละเที่ย ซ่อมแต่ละเที่ยนึงอยู่ได้เป็น ยี่สิบปี เพราะว่าป้าเตี้ยว่ามันกินน้ำมันเครื่องแต่มาที่แรกเลยว่ามาตอนใหม่ๆมาอยู่ก็กินน้ำมันเครื่องอยู่แต่กินบ่หลายแล้วว่า แต่คุมื้อนี้เริ่มกินหลายแล้ว แต่ว่าอยู่นำใหม่ๆกินอยู่แล้วว่ากินก็สิประมาณมื้อละ มื้อละบ่ถึงลิตรก็สิประมาณนั้นนะ อยู่ไปอยู่มาแกก็เฒ่าเนาะแกก็เฒ่าแกยังแกสิ โรคคนป่วยก็สิเอาไปยาบีแล้วแน่เอาไปใส่กระดูกไขสันหลังแกแน่เอาไปใส่นั่นใส่นี่แน่ ก็เลยเปลืองนะ บาดนี้ตักเข้าปากก็สิบ่เข้าก็สิเหี่ยปากออกแน่ก็สิมันเลยเปลืองนะน้ำมันเครื่องเราของเราเฒ่าแล้วเนาะ มือก็สิสั่นๆเซินๆแน่ ตักบ่ถือปากถือคอเป็นตัว นะ ของคนเฒ่าเนาะ แต่แกก็ทนอยู่นะ ทนท่ายาดอยู่เนี่ย โอ้ยใส่ดินได้สวย ใส่ดินได้สวยรู้เลยไป จบภารกิจ ชี้เขียวสุดท้ายไปไปเตี้ย จอดให้มันถือทางเด้อเจ้าเดี๋ยวปุ่มสตาร์ทเจ้า สตาร์ทยากอีกเด้อ อืม ว่าหันมาทางพี่แมนมันเดี๋ยวสิเวลาคิดคิดพ่อบาดปุ่มสตาร์ทจะพร้อม เพราะปุ่มสตาร์ทแกอยู่ใต้ท้องนะ ว่าเรียบร้อย จบภารกิจ เบิ่ง ธุรกิจมันเครื่องในพี่น้องเบิ่ง มันมันย่อยใส่ไฟแท้จนดับไปอยู่แล้ว มันเครื่องมันออกเยอะแล้วเด้อ เวลาสวิงนะเห็นไหมจนดำเบิดทั้งหน้าทั้งหลัง อ่าเจ้าจังหวัดนี้ละ บ่ทันได้จะได้มุดเจือกอยู่ครับอยู่ใต้ข้าง <laughs> เอออยู่ใต้ข้าง <laughs> ถ้าถ้าเวิดถ้าฮอดคิวฮอดหยัง โอเคนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ก็ครบแล้วสี่เที่ยว คลิปนี้สวัสดีครับ บัดดับขึ้นไปดับเครื่องบัดนี้ แกขึ้นไปดับเครื่องนะสตาร์ทข้างล่างดับข้างบนวะ